ช่อง แปด Infinity ขอเสนอ ชั่วโมงของละครใหม่แกะกล่อง หลากแนว หลายเรื่อง
ตัวรีบขนาดเนี้ยไอ้ถั่วงอก
นายก็คงหล่อมากสินะ
ฉันไม่มีวันเอาไอ้ผู้ชายอย่างแกมาเป็นลูกเขยฉันหรอก
งั้นเรามาดูกัน
ชีวิตของซูเปอร์สตาร์คนนี้ กำลังรุ่งโรจน์โดดเด่น เปรียบเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้า
ลักพาตัวลักพาตัว
แกจะพาฉันไปไหน
ยังไม่รู้เลยอยากไปไหนหรือเปล่า ทำไมต้องคอยหนีไอ้ผู้ชุดดำอย่างนี้ตลอดเลยอะ
ก็ฉันลูกสาวเจ้าพ่ออะ
ลูกสาวเจ้าพ่อ เจ้าพ่อสอนไหนอะดูดวงได้เปล่า
ติดตามชมได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าและสนุกต่อกันอีกครั้งทุกวันจันทร์อังคารพุธเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีคอละครต้องไม่พลาดที่นี่เท่านั้น